เฮ้ย นี่ซีต้ากลายร่างไปเป็นกรีนเหรอ <laughs> ใช่
นี่
มันคืออนิเมะครับ
ตอนแรกนึกว่ากล้วยมากกว่า ตอนแรกนึกว่ากล้วย
<laughs> เฮ้ย เหมือนกล้วยจริงๆด้วย สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนอีกแล้ว กับ PaGazzy แล้วก็พี่เซนแล้วก็น้องซีซ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่ครับวันนี้เราทั้งสามคนมาอยู่ในเกม Floppa The Morph กันอีกครั้งหนึ่งครับ ในปี
เย้
สองพันยี่สิบสาม
ตอนนี้หนูจะพาปลามาเล่นด่านหนึ่งครับ
นี่ นี่
ด่านอะไรนะ
การเองเหรอ
ด่านนี้ครับ
ด่าน theme park แบบเนี่ยนะ
ไม่แบบ
ใช่ครับ
โอเค พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ
บาย
นี่เป็นไง ดูภาพซะก่อน
ว้าว
สวนสนุกนั่นเองใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่สนุกเลยบอกเองนั่นเหรอ
กดเพย์ไปครับ ไป
เย้
โอ้โห อุ้ยสวนสนุกแห่งนี้
คุณขยับพเยือนได้ด้วยอันนั้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ชิงช้าสวรรค์น่ะเหรอ อ๋อ นี่มันคือเขาเรียกว่าอะไรอะ roller coaster ปะ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน
เออเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยปาขึ้นไปเลยได้ปะ เฮ้ยเราอยากเล่น <laughs> โอ้ป๋าปีนตามขึ้นเลย เฮ้ยรอด้วย
<laughs> รอด้วย
<laughs> โอ้ย เครื่องเล่นไม่รอเราเลยพี่เต้อุ้ย มีคนตกลงมา
ไม่บลูเจอบลู
<laughs> ไหน
ซีซ่า
อ๋อซีต้าเป็นบูเหรอ
ใช่ครับมันอยู่บนนี้
บูตาเหลือก
อุ้ยพี่เต้เราขึ้นไปไปเอากันบ้างดีกว่าป่ะ
แต่
ไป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 
หานั่งไม่ได้
ยืนตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วแล้วก็รอให้มันขึ้นแล้วป้าจะนั่งเอง นี่นี่ เออ
ไม่ไม่เห็นโอ้จริงๆด้วยครับ พี่เซนถูกพูดถูกฮะดูแล้วมันก็หมุนด้วยนะ เป็นไง
ใช่
ดูวิว โอ้โห สูงนะเนี่ย
แล้วคือมันได้ตรงนู้นอ่ะ
นี่ไง
ขึ้นบนไดปะครับ
กูไม่ได้
ขึ้นบันได โอ้ย
แต่มันตก
เกือบตกเลย นี่ไง อู้นี่คือ Evil Blue นะทุกคน เด็กๆ
อีวิลบลู
ใช่ Evil Blue ครับ Evil Blue คือเอ่อเป็นปีศาจนะเป็นปีศาจที่เป็นบูถูกป่ะ
บูเวอร์ชันปีศาจ
เอตัวนี้เปล่าเนี่ย ใช่จริงๆด้วย เดี๋ยวป้าลองแปลงร่างสิ นี่ไงทุกคน PaGazzy ครับ เป็น Evil Blue แล้ว อุ้ยมีน้ำลายยืดด้วยอะ
ปาปา
ปะครับ
ว่าไงครับ
ลงมา
หนูเจอบูหนูเจอป๊อกคอนฟอปบ้าด้วย
ไหน
ใน easy easy ในเมนูอะ
เฮ้ยนี่ซีต้ากลายร่างไปเป็นกรีนเหรอ <laughs> ดูดิ ชุดเขาเป็นเป็นเป็นฟอปป้าด้วยนะ
ใช้
ตรงตัวเขาอะ
ใช่ครับ
ใช่
โอ้กรีนครับ ซีต้าพาป้าไปเอาบ้างสิมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ได้เลย
ติปะครับเหมือนหนูเจอตัวหนึ่งนะ
อะไรเนาะเจอตัวหนึ่ง
นะครับด้านหลังหนูเจอตัวหนึ่ง
กินมันตลกอะไรที่ตามเดินดิ
เดี๋ยวมันน่าเกลียดมาก
นี่ตรงนี้ครับเป็ดเป็ดน้อย
ไหน อ๋อนี่เป็ดเนี่ยหูเป็นป๊อปป้าอ่ะ
เป็ดน้อย
ปึ๊บ
อ๋อ
อ๋อเป็น rubber duck ครับเป็นเป็ดยาง
อะไรอะ Rubber Duck Floppa
ใช่ไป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 เราหากันต่อดีกว่าชักเริ่มสนุกแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ไปไปไป
ไป
ไปเจ้ากรีน
ตัวนี้ไม่น่ามีนะครับปะ
ดูกรีนมันเดินเดินเดิน
น่าเกลียด
เดินตลกมากเลยเฮ้ยในตู้อาหารนี่มีเปล่า
นี่ว่ายน้ำ ไม่มี
ไม่มีหรอ นี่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 ตรงนี้อ่ะ กล่องอะไรเนี่ย
เอ้ยป๊อปคอนป๊อปป๊อปคอน
ป๊อปคอร์นจริงๆด้วยป๊อปคอร์นฟอปป้าครับเด็กๆโอเคเรา
ยังไม่ได้เลย
เย
ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว้แล้ว
easy ซะด้วยตัวนี้
เอ๊ะนี่อะไรนี่เพื่อนเราหรือว่าเฮ้ยสัตว์อะไรเนี่ยเอาเพื่อนเราอ่ะ <laughs> ตกใจหมด
รู้สึกเหมือนมาจาก Star Wars อะ
ไม่ใช่ครับหูมันเป็นฟอปป้าครับ
ด้านในนี้มีครับ
ไหนห้องน้ำชายนี่นะ
ไม่ใช่ครับในนี้
ในร้านกาแฟ ในในเนี้ยในเนี้ยเข้าทะลุไปเลย
ตรงเพิงนี่เหรอ
ใช่ไม่ทราบว่าเข้าตรงไหนอ๋อเข้าด้านหลังเข้าด้านหลัง
เฮ้ยเป็ดยางตลกอ่ะพี่แดนเป็ดยางมันมีห่วงยางมาด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเจ๋ง ตัวนี้คืออะไร
เป็นไอศครีมไอศครีม
อ๋อเป็นไอศครีมครับเป็น snow cone นะ
snow cone
พาโนโคนได้หรือยังดูดิ
ไอติมโคนเหรอ
อ่าได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวละ
มาตาย
ซีซ่าไปเราหากันต่อนี่อุ้ย
เอ้ย
รอดูด้วย
ดูซิว่าปาเจออะไรเนี่ยซีซ่า
คิสซี่มิสซี่
ผม ปาครับตะกี้หนูก็ยังเอาไม่ได้เหมือนกันครับ
นี่ไง
รอหนู
เป็น pink huggy Floppa ครับ
ด้ว ยด้วยด้วย
เฮ้ยปาครับบนนี้มีป่ะ
ป้าอยู่ไหนอ่ะอ๋อป้าอยู่นู่นน่ะเหรอ
มีเหรอ
มันหนูเห็นสีเขียวๆอ่ะ
เฮ้ยจริงจริงจริงด้วยซีซ่า
ส่วนมากคือ green อ่ะ
มีพลุอยู่ข้างบนเอาละโอ้ดูซีซ่าครับปีนขึ้นไปฮะ
เฮ้ย เขาให้ออบบี้
ถามจริง
ออบบี้ is ออบบี้
ซีซ่า
ออบบี้จริงด้วย
รู้ได้ไงว่าต้องปีนตรงนั้นขึ้นไปอ่ะ
มันคือออบบี้ป้า
ไหน เฮ้ย เอาละ ไปผจญภัยกันต่อโอ้โหหมุนเร็วเหลือเกินเดินมั่วเข้าไป
โอ้โห
ผ่านไม่ได้
อุ้ยเดินผ่านไปเฉย
เออ
นี่ไงโถ อุ้ยไอ้หมุนเร็วมากเลยเอาไงดีทุกคน ดู
เนี่ย
ยะว้าตายไปแล้ว โอ้ย อุ้ยต้องเดินมั่วอย่างเดียว นี่ไง โอ้ยอุ้ยข้างหลังยาก
เป็นมอคคอนดีกว่า
นี่ ตรงนี้ต้องตั้งสตินิดนึงนะ
อ๋อ
ต้องเอาตัวเล็ก
แฉะ แฉะ
โอ้โหนิดเดียวอ่ะ ถูกต้องปะ
ไป
ชึบ นี่ไง
สกา
โถโถ
ร้อยเอแก้ว
โจะ โจะเฮ้ยปาทำได้แล้วนี่ไง
เย้
เย้ เป็นเจ้าคือเจ้าตัวดิซี่นั่นเองครับ
เสีย
ไหนดูซิว่าโอ้โหยากขนาดนี้นี่อุ้ยเกือบสุดท้ายเลยดิซี่เนี่ย ดิซี่
แต่ตัว
เข้าไปไงประตูดำครับ
อ๋อมันจะมีพลังอยู่นะ
เข้าไปในประตูดำตรงนี้
ป่ะ อ๋อแล้วก็วาร์ปออกมาตรงนี้
ฟ้าเนี่ยมันได้เป็นตัวเนี่ย
ป้าครับหนูว่าหนูเห็นอะไรบางอย่างข้างบนนั้นเห็นปะ
ไหน
ข้างหน้า
อ๋อบนนั้นใช่ไหมเรือไวกิ้งครับซีซ่า
อ๋อเรือ
อ๋อเรือไวกิ้งอันนั้นเหรอเรือชนเผ่า
นี่ไง
ใช่ครับ
ข้างบนเรือไวกิ้งมันมีอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เรือเรือเป็นนั่นเหรอเรือไวกิ้งที่ไอ้นั่นน่ะเหรอ
เอ้ยอันนี้ก็เป็นวาร์ป
เออไม่รู้สิเออน่าเป็นว้าวเหมือนกันนะเปล่าโอ้เนี่ย
ไหนขึ้นไปสิ ปลา โอ้นี่ไงปลาปีนเสา
อ๋อเป็น obby แค่นี้เอง obby ง่ายๆป้า
ปึ๊บ อ๋อ มันจะ warp มาเป็น obby ครับทุกคนปึ๊บปึ๊บ อุ้ย <laughs> ยังตกตายอยู่ดีอ่ะนี่อ่ะ เราต้องเดินบนเส้นนี้ถูกไหม ปึ๊บอ๋อแล้วก็มี obby ตรงนี้
วิชากังฟู
ตรงนี้ต้องมองมุมล่างถึงจะเห็น
ชอบ ใช่
นี่ใช่ไหม
เนี่ยปลาดู
โอ้โหเนี่ยฮะเป็นเทคนิคที่
ปลา
ดูครับ
เฮ้ยตัวนี้ระดับ hard ปลาตัวเนี้ย
ช่างสรรหามาทำกันเหลือเกินชึบ อึ๊บอ่า เป็นสแกร์ฟอปป้าครับ
พอป้าหัวพอป้าโดนไฟเผาเหรอ
ตรงนี้
ไป
ไป
แปลก <laughs>
โอ้มันจะวาร์ปกลับมานี่เอง
ปลาดูดิเหมือนเหมือนติดไอพ่นอะ
ป้าครับหนูว่า ในโรงนี้น่าจะมีนะ
ตรงไหนครับ
ตัวอะไรตรงไหนเหรอปะน่ะตามไฟน้องไป
ตรงเนี้ย ในนี้
อ๋อในสวนสนุก
เฮ้ย
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะ circus เนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงบนบนบนเสาอ่ะใช่ไหม
บนเสาอะไรอ่ะ
ใช่
มันมีหูมันมีหูฟอปป้าอยู่ครับ
บนเสานั่นน่ะเหรอ อ๋อนี่ไงเขาว่าอะไรเนี่ยมันบอกว่าหลอดไฟฟอบบ้า
อ๋อมันเป็น light ครับใช่ครับเป็นหลอดไฟถูกต้องครับพี่เซน
ไลท์ฟอบบ้าฮะ หลอดไฟฟอบบ้า
ไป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 
เฮ้ไปกันครับ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเพราะตรงนี้มันมีแล้วไงเราเก็บไปแล้วไง
ใช่
ใช่
อ่ะไปกันต่อครับด่านนี้มันมีกี่ตัวเนี่ยทุกคน มีตั้งยี่สิบเอ็ดตัวนะโหหายากนะเนี่ยเราเพิ่งได้แปดตัวเองอะ
น้องได้แค่ตัวจริง
หนูได้สิบห้าตัวแล้วครับ
ฮะ
ซีซ่าได้กี่ตัวนะ
สิบห้าตัวครับ
โอ้โหซีซ่าได้สิบห้าตัว
สิบห้าเยอะจังเลย
ทีนี้หนูยังไม่สำรวจ
อันนี้ม้าหมุนอ่ะ
ม้าหมุนเป็น
โอ้ยมันหมุนแล้วอ่ะ
หมุนได้เหรอ
ใช่
นั่งด้วยจี
โอ้ย้นี่ไงม้านั่งอยู่ <laughs> บนบนม้า
เฮ้ยข้างบนข้างบนของม้าหมุน
ข้างบนมีอะไรอ่ะ
ไหน
ต้องขึ้นไปบนรถไฟอะ
น่าเข้าไปบน ขึ้นไปข้างบนสุดอ่ะ
เออจริงๆด้วยครับเราจะขึ้นไปยังไงอ๋อบนเสาฮะทุกคน
อ๋อเราต้องอ๋อเราหนูรู้แล้วเราต้องขึ้นบันไดตรงนี้ นี่เลยแล้วก็ขึ้นเสาไฟตรงนี้ไปแล้วก็กระโดดไปหาตรงนั้นอ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่น้องน้องเขานำไปแล้วเนี่ย
มันทำไปอย่างรวดเร็ว เออ
โอ้โหมันไกลเหลือเกินนะ
แล้วก็ตก
เฮ้ยมันมีอะไรอยู่จริงๆเหรอมันไกลเกินป้าว่าไม่น่าใช่หรอก
นึกว่าใช่นะ
ไม่ใช่ ใช
แล้วน้องบอ่กใช่ ตัวอะไรอ่ะมันเป็นชิงช้าฟอบบ้า
เฮ้ย เอ้ยจริงๆด้วย เป็นม้าหมุนนะ
มาหมุนฟอบบ้า
โอ้เอ้ยเลื่อนเลื่อนไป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 
แปลงร่าง
เขาชอบเอาไว้อยู่ข้างบนนะทุกคน
มา ได้
ไปไปไป เอมีตรงไหนบ้างเครื่องเพราะว่ามันน่าจะมีทุกเครื่องเล่นเลยนะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นเครื่องเล่นไวกิ้งเราไปแล้วแล้วเครื่องเล่นนี้อะเรายังไม่ได้ไปนะเรายังไม่ได้จากเครื่องเล่นนี้เลยนะ
อ๋อ ไอ้นั่นน่ะเหรอ ไอ้นั่นน่ะเหรอ
สีเขียวเนี่ยลูก
ไอ้นี่บ้านลมอ่ะเหรอ
อ๋อใช่ครับบ้านลมอะ อ่ะ ไปสำรวจกันสิ
เอ้ยมีอยู่ค่ะ
ไหนมีตรงไหนอ๋อนี่ไงพอต้นไม้ตรงนั้นอ่ะ
ไหนเอ่ย อ๋อเห็นละ
แต่ว่ามันใช่เหรอ
ขึ้นยังไงครับ
เนี่ยน้องอยู่ตรงนี้น้องอยู่ตรงกะน้องอยู่ข้างในอ่ะ
นี่ขึ้นมาบนนี้
ต้องเข้าไปข้างในก่อนใช่ไหม
เนี่ยน้องขึ้นแล้วพอน้องขึ้นไปตรงนี้
ขึ้นมาบนนี้ แล้วก็มาบนตรงนี้แล้วก็กระโดดมาตรงนี้
อ๋อ
ปึ๊บ อ๋อโอ้โหสีซ่านี่
ตัวอะไรอ่ะมันเป็น
ร้ายกาจ
มันเป็นอะไรอ่ะน้ำผึ้งเหรอ
ฮึบเบื่อ อินเฟรดคืออะไรอ่ะ ไหนลองแปลงมาดิ
แม่เป็นตัวเนี้ย
ไหนดูครับ อุ้ยหน้ามัน
มันเดินตัวเตรียมแบบเนี้ยมันเดินแบบขึ้นไปขึ้นมาแบบเนี้ย
<laughs> เพราะมันกิ้งเออจริงๆด้วยมันตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ไปไปเจ้ากีน
จะกิน
พาป้าไป
ไป
ซีต้าเป็นกีนนี่แหละมันมันน่ารักดีลูก
<laughs> ของหนูก็นะง่ายเดิน
ดูมันเดินดีเนี่ย
ก็ดูหนูเดิน
ยัง
เอ
ยังไม่สำรวจ
เฮ้ย
นี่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 
ขึ้นเลย
ชิงช้านะอ้าวชิงช้านะ
ใช่ชิงช้าเนี่ยต้องมีแน่นอนครับไปพวกเราสามคน
นี่ไงเห็นแล้ว
เห็นแล้วครับง่ายดายครับปึ้ง
นี่ไง easy
เป็นคิดฟอปป้าครับฟอปป้าเด็ก
อ๋อ baby ไม่ใช่
ชิงช้าสวรรค์เราก็ไปแล้วใช่ปะ
ใช่
ใช่
เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้ไปเราไปอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
อันนั้นมันสีขาวนี่มันเป็นสีนะ
อ๋อ อันนี้เป็นสีสดใสเนี่ย
ใช่
มาขึ้นได้ด้วย
เฮ้ย
ไปสิ
อยู่ตรงกลาง
ขึ้นไปเรื่อยๆได้ไหม
ตรงกลาง
เอ้ย
เออตรงกลางอีกแล้วนะ
ตรงกลางตรงนั้นมันหมุนได้ด้วย
จริงจริงใช่เอ้ยมันหมุนจริงด้วยทุกคนไปเร็ว
หนูนั่งแล้วไป
เฮ้ยอันนี้น่าสนุก โอ้ยดูเจ้ากีนนะ
อันนี้น่าสนใจดิ
เจ้ากีนมันเต้นนะมันโยกเยกเลยนะเนี่ยมันตลกจริงๆเลย
หนูนั่งนั่งเหมือนไม่ใช่นั่งทุกคน
อ่าเราขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วเราก็กระโดดลงมาโอเคไหม เอาละพร้อมยังเจ้ากีนโอ้ยกระโดดไปไหน
กระโดดไปเลย
โอ้ยโอ้โห กระโดดยากครับฟ้าหล่นตุ๊บลงมาแล้วอ่ะ
หนูก็โดดหนูอยากไปกับป่า
เฮ้ยเราต้องไปทางอื่นแล้วแหละเพราะว่ากระโดดอย่างนี้ไม่ไม่น่าเป็นผลเราขึ้นตรงขามันไหม
ตรงขาเนี่ยเหรอ
นี่นี่นี่ไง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 
หนูได้แล้วครับ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้เพราะว่ามันเอียงไงก็เลยขึ้นได้
ขึ้นมา ปึ๊บโอ้ยซุปเปอร์ไซย่า
ซุปเปอร์ไซย่า
ใช่
ดี
มันคืออนิเมะครับ
ตอนแรกนึกว่ากล้วยมากกว่า ตอนแรกนึกว่ากล้วย
<laughs> เฮ้ยเหมือนกล้วยจริงๆด้วย มา นี่ครับเจ้าหัวกล้วย เฮ้ยไปเร็ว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 ดูไปดูมานี่คล้ายทุเรียนเหมือนกันนะ
ใช่
ผมอะเหรอ
ใช่
ห้องน้ำเราไปสำรวจแล้ว
โอ้ห้องน้ำนี่อุ้ยข้างในมีอะไรอ่ะลิซ่า
ให้ข้าง ข้างบนห้องฮะ
อ๋อข้างในเราออกไปแล้วใช่ไหมไอติมอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่เอาไปแล้ว
ปาครับข้างบนห้องน้ำเหมือนหนูเห็นอะไรแปลก
ไหน
เอ้ยเจอแล้วนะ
จริงจริงด้วย
เฮ้ยเฟรดดี้
เฟรดี้จริงๆด้วยครับทุกคน
เออเฟรดดี้ทุกคนเฟรดดี้
ไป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 
ๆด้านหลังนะ
อ๋อขึ้นด้านหลังหน้ากล่อง เห็นปะ
โอ้ซุปเปอร์ไซย่ามันเดินช้าเกินอ่ะ
นี่ได้เลย
นี่ครับเขาทำกล่องมาให้เราละ
ลาก่อย
โอ้ซีซ่าครับ
นี่ไงเฟดดี้ฟอบบ้า
ไปด้วยความรวดเร็วปึ๊บ
นี่
ใช่ไหมบอกว่าเฟดดี้ฟอบบ้าปะ
ไหนดูสิ ปึ้งใช่ครับเป็นเฟรดดี้ฟอปป้าจริงด้วย
นี่ตัวนี้ครับ
เย่เฮ้ยเดี๋ยวป้าเช็คก่อนว่ามีได้กี่ตัวละอุ้ย
เย้ แล้วได้สิบเจ็ดตัว
ปึ๊บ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 อือ
สิบเจ็ด
ไปให้สิบหกเองอะ
แล้วสิบเจ็ด
หนูได้
ไม่เป็นไร
หนูได้สิบแปดครับ
โอเค มา ไปกันต่อ นี่มันมีไหม
มาครับบนต้นไม้มีจีน
ไหน
น่ะเห็นป้าหน้าจีน
เฮ้ยจริงๆด้วย บนต้นไม้ครับซีซ่าตาดีมาก
ไหนอะ
นี่ไงป้าเห็นแล้วพี่เต้น
อ๋อเจอแล้ว
เออเห็นไหมบนต้นไม้น่ะ
ทำไมเนี่ย
ตรงปูนหน่อยไหม ไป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 บอกกินกันใช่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 
ตัวข้างหน้านั่นน่ะเหรอ มันไม่
อ๋อเราเราต้องขึ้นไปบนที่สูงไหมแล้วเราก็มองลงมาดีไหม เราก็จะได้เห็นไงถูกป่ะ อ่ะ
มันจะ
ปัญหาละ
นี่ไงอ๋อต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ใช่
คือถัดกิ่งไม้
อุ้ย เออขึ้นต้นขึ้นต้นนู้นครับนู่นซีซ่าฉลาดมาก
อ๋อป้าครับ
เออฉลาดฉลาดจริง
ไม่ได้ดิขึ้นต้นเนี้ย
อ่ะ
ย่าว้าย
มันยากนะมันยาก
มันระดับ hard เลยนะกีน่ะ
ย่า ย่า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 นี่ไง อ๋อต้องไปกระโดดพับตรงนู้นก่อนนะเนี่ย
ถ้าเป็นคนอื่นเขากระโดด
โอ้ยกระโดดไอ้
เดี๋ยวขอ reset ก่อนนะ
ง่ายได้เลยอุ้ย
ขอ reset ก่อนเป็นคนมันจะง่ายกว่า
เออ reset ก่อนดีกว่าเพราะว่ามันเล่นยากกับตัวเนี้ย
เอ้ยอีกสามตัว
ถ้าตัวมันเล็กด้วยไงแล้วตัวมันเตี้ย
ถอยไปบ้ามาแล้วย่าเห็นไหมทีเดียวได้เลยอุ้ยกระโดดเลยนี่ไงตัวที่เราตามหาครับเอเวอร์กรีน
ระดับ hard ด้วยนะ
ป๊อปป้า ไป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  ไปเจอกันที่จุด save ครับ บึง นี่ไง มามากันตรงนี้แล้วมานี่ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราทั้งสามคนใช่ไหมในวันนี้
ใช่ค่
ใช่ครับ
สำหรับเก
ะ
ม Floppa The Morph นะฮะใน map สวนสนุกแห่งนี้เป็นไงสนุกไหมซีต้า
สนุกครับ
แต่ว่าเรายังหาไม่ครบเลยนะ
ครับ
ใช่ครับ
ใช
แต่ไม่เป็นไร่ครับเดี๋ยววันหลังเรามาหากันต่อครับซึ่งเกม้นี้นะดูครับทุกคน
เย
map มีมากมายหลากหลายก่ายกองเหลือเกินถูกต้องปะ
ใช่
โอ้เล่น
ใช่ครับ
ครับ
กันได้แบบยาวๆเลยนะ
แล้วมี map door ด้วยนะ
โอ้เหรอ
map ประตูอ่ะ
อ๋อใช่ครับนี่คือ map door นะโอเคครับน่าสนใจมากและนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราทั้งสามคนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับส่วนในวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
บายบา
บ๊ายบาย
ย
โอ้ยมันกระโดดได้ด้วยดิ ดูดิมันน่ารักเลยมันเดิน
ไป